Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะมาต่อกับหนังสือเล่มเดิมนะ ที่ชื่อว่า Originals เขียนโดย Professor Adam Grant จาก Wharton Business School นะครับ หรือ University of Pennsylvania นะ ก็เมื่อวานได้รีวิวไปตอนหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับวิธีการในการที่เราจะสร้างไอ้ความคิดใหม่ๆนะ ความคิดที่แปลกใหม่ที่ตามชื่อ Original อ่ะ คือไม่มีไม่เหมือนใครอ่ะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเน้นเน้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ วันนี้จะมาต่อนะครับ ในท้ายบทเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของ leader action ก็คือสำหรับผู้นำนะ ถ้าเราอยากที่จะเเราเป็นผู้นำองค์กร เราเป็น ซี อี โอ เราเป็นหัวหน้านะครับ แล้วเราอยากจะสร้างไอ้พวกไอเดียใหม่ๆให้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะทำยังไงนะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ให้เราลองทำการแข่งขัน เพื่อที่จะหาพวกนวัตกรรม หาพวกความคิดสร้างสรรค์นะ คือถ้าเมื่อวานฟังผมเนี่ยจะจำได้มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าความคิดใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราคิดเยอะๆนะคิดแบบจำนวนมากๆอ่ะ ไอเดียอย่าไปคิดแค่ไอเดียสองไอเดียนะครับคิดแค่นั้นเนี่ยมันมันใหม่ยากนะคิดเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยโอกาสที่จะเจอไอเดียเจ๋งๆเนี่ยจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าใครเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยลองทำทัวร์นาเมนต์ลองทำการแข่งขันเออมาช่วยคิดอะไรใหม่ๆดีดูกันนะสมมุติว่าจะออก product ใหม่จะมี feature อะไรบ้างนะให้พนักงานมาร่วมนะ เวลาเราให้คนมาร่วมอาจจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับทริปไปเที่ยว คูปองฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือจะเป็นรางวัลเงินสดอะไรก็ได้เนี่ยมันจะได้ไอเดียมา มามาเพียบเลย แล้วไม่สำหรับผมเนี่ยผมต่อยอดให้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นไอเดียที่ชนะเลิศด้วยนะ บางทีเนี่ยไอเดียที่แบบอาจจะ ดูแล้วไม่มีอะไรตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะกรรมการไม่สนใจเนี่ยแต่ผู้นำอาจจะเห็น potential นะเห็นศักยภาพนะครับนะ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้มองตัวเองเหมือนกับศัตรู คือเขาบอกบางทีเนี่ยที่เราคิดใหม่ๆไม่ออกเนี่ยเพราะว่าเรา เราไม่รู้สึกว่าจะคิดไปทำไมอ่ะคือมันไม่เดือดร้อนเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรามองตัวเองเหมือนศัตรูแบบเป็นแบบนี้ เอ๊ะมันจะมีวิธีทางไหนไหมที่จะทำให้บริษัทที่เราเราเป็นผู้นำอยู่เนี่ยเจ๊งนะครับ พอคิดแบบนี้เนี่ยเราเราจะเริ่มเห็นไอเดียอะไรใหม่ๆ เช่น product เรากำลังขายดิบขายดีเนี่ยเอ้ยจะทำให้บริษัทเราเจ๊งเนี่ยนะเราอาจจะ ต้องสร้าง product ที่มี feature แบบนี้รับรองนะไอ้ product ที่ขายดีของเราเนี่ยเจ๊งแน่นอน อย่างเงี้ยมันคือไอเดียใหม่เลย แต่คิดในอีกมุมหนึ่งแทนที่คิดว่าเออเราจะทำ product อะไรใหม่ๆดีนึกไม่ออกไงเอาเป็นว่าลองลองมองในมุมของ enemy ของของศัตรูนะแล้วคิดคนเดียวบางทีคิดไม่ออกตั้งทีมเลย บอกหน้าที่ของคุณนะ ไปหาทางทำให้บริษัทเราเจ๊งเออลองดูนะครับ แปลกดีแต่ว่าเออได้ไอเดียดีนะ ข้อที่สามครับ เขาบอกว่าลองให้ พนักงานเองนะครับ ที่มาจากหลากหลายฝ่ายงานเลยนะ ไม่จำเป็นต้องต้องอยู่ฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี เท่านั้นนะ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายผลิต ฝ่ายอะไร แล้วทุกเลเวลนะ ไม่ต้องเป็น manager เป็น director เป็นผู้อำนวยการผู้โสอะไร ไม่ต้องเอาพนักงานขับรถก็ได้ แม่บ้านก็ได้ ใครก็ได้นะครับ ให้เขามาช่วยกันคิด ไอเดียใหม่ๆนะว่าสมมุติเรามีโจทย์อย่างที่บอก new product อะมาคิดเลย เชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยคนที่คิดได้ที่มันแหวกแนวเนี่ยไม่ใช่อยู่จาก อาร์ แอนด์ ดี ผมไม่ได้บอกว่าคนอยู่ อาร์ แอนด์ ดี ไม่เก่งนะ แต่บางที อาร์ แอนด์ ดี มันมีกรอบของของตัวเองอยู่อะ คิดแบบแม่บ้านคิดแบบคนขับรถบรรทุก คิดแบบพนักงานฝ่ายผลิต อาจจะมีมุมมองอะไรหลาย ๆ มุมมองที่เราคิดไม่ถึงไง ข้อที่ สี่ ครับ เขาบอกว่าให้ลองจัดงานที่เขาเรียกว่า opposite day เป็นวันตรงข้าม คือ professor อดัมแกรนเนี่ยเขาบอกเขาชอบจัดเวิร์กช็อปแบบนี้ เขาบอกว่าลองแบ่งเป็นกลุ่มนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้แต่ละกลุ่มเนี่ยลองนึกถึงไอเดียที่เขาเรียกว่า taken for granted taken for granted คือเป็นไอเดียที่แบบใครๆก็ทำใครๆก็ทำนะ แล้วลองถามคำถามว่า เออลองลองคิดตรงข้ามซิว่าทำไมจะต้องทำแบบนั้นเสมอไป นะบางทีเนี่ยเราจะได้ไอเดียอะไรที่มันแหวกแนวเลย เช่นใครๆก็ทำเช่นอย่างนี้นะ เราอาจจะ ผมผมยกตัวอย่างในในในหนังสือก็ได้ ซื้อแว่นเนี่ย คุณจะต้องไปลองก่อนได้ปะใครๆก็ทำ บอกเฮ้ย มันไม่ลองไม่ได้หรอกก็ คุณจะใส่แว่นคุณไม่ลองได้ไงวะ แต่ว่าสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จมากๆสตาร์ทอัพที่ที่เอ่อเป็น case study ในหนังสือเล่มนี้เลยเนี่ย คือเขาบอกทำไมไม่ออนไลน์ เฮ้ย มันไม่ได้ คุณจะออนไลน์ได้ไง ใครจะไปซื้อแว่นออนไลน์ ปรากฏมีคนทำครับ แล้วประสบความสำเร็จด้วย รองเท้า ยังไงใครๆก็ต้องไปลองก่อนซื้อ เฮ้ย จริงเหรอ อย่างเงี้ย opposite day แล้วก็มีออนไลน์จริง ๆ นะครับ ที่ที่เป็นขายรองเท้าออนไลน์ขายดิบขายดีโดยที่คุณไม่ต้องลองก่อนเออ ลองดูครับ บางทีเนี่ยพอพอเรามองอะไรที่มันมัน challenge หรือว่าท้าทายความคิดเดิมๆเนี่ย มันก็จะได้ความคิดใหม่ๆกลับมานะครับ อ่ะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้เราห้ามพูดคำว่ารักหรือเกลียด คือบางทีไอเดียใหม่ๆ มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะ มันคนมันจะพูดว่าเออ ฉันชอบไอเดียนี้ ฉันไม่ชอบไอเดียนั้น ฉันเกลียดไอเดียนี้เขาบอกว่าทำแบบนี้มันไม่ได้ต่อยอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้คุณหยุดใช้คำพูดพวกนี้ ไม่ให้ใช้และให้พูดอะไร เขาบอกให้พูด detail ครับ แทนที่บอกว่าเออชอบเว็บอันนี้ไม่ชอบเว็บอันนี้ ให้บอกเลยบอกว่าเฮ้ยเว็บอันเนี้ยมันดู มี information มากกว่า มันอ่านง่ายมากกว่า มัน มันดีตรงไหนคำว่าดีเนี่ยคือดีตรงไหน เออมันสะอาดตากว่าเว็บอันนี้ พูดแบบนี้จะดีกว่าคำว่าฉันชอบเว็บนี้ ชอบเว็บนี้มันไม่มันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ leader ที่จะสามารถสร้างไอเดียใหม่ๆได้นะถัดมา leader ที่จะสามารถสร้าง culture ครับ สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้กับสิ่งใหม่ๆได้เนี่ยมันก็มีเทคนิคนะ ผมตอบเป็นข้อที่ หก เลย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกกลุ่มหนึ่งนะ เขาบอกว่าเวลาเราจ้างคนเข้ามาเนี่ยอย่ามองว่าเออเขาเข้าได้กับวัฒนธรรมองค์กร แต่ให้มองว่าคนคนนี้จะเข้ามาสร้างเสริมวัฒนธรรมองค์กรเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง สมมุติว่าเราอยู่ Google เนี่ยเรารู้วัฒนธรรมมันคือ จะต้องมีคนที่แบบคิดเร็วทำเร็ว จะต้องเป็นคนที่เอ่อมีไอเดียใหม่ๆ อย่าบอกแค่ว่าเออ พนักงานคนนี้เป็นคนที่คิดไอเดียใหม่ๆ อย่างเดียว แบบเข้ากับองค์กรได้เข้ามาจะไม่ suffer อันนั้นเราต้องรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเออคนนี้น่าจะเข้ามาคิดในเรื่องนี้ได้นะ contribute อะเข้ามาช่วยทำให้เกิดเอ่ออะไรนะ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เกิดอะไรที่มันเสริมเสริมเติมไปกว่าเดิมอะ่ะคือมีคนนี้เข้ามาในทีมเนี่ย ทีมเราต้องแข็งขึ้น ผมมองแบบนี้เลยนะอันนี้ผมต่อยอดหนังสือเขาไม่ได้เขียนนะมันเหมือนทีมฟุตบอลเนี่ย คือคุณจะไม่ได้ ดึงกองหน้าเข้ามาตัวใหม่กองหน้าตัวใหม่เข้ามาแล้วบอกว่า เออ ก็เป็นคนที่เล่นในสไตล์เดียวกับทีม คงไม่ได้แค่นั้นถูกปะไอ้สไตล์เดียวกับทีมมันมันใช่ แต่คุณคิดว่าไอ้เนี่ยศูนย์หน้าเนี้ยมันต้อง make difference น่ะมันต้องเข้ามาแล้วมันมันเข้ากับทีมได้อันนั้นเป็น basic แต่มันจะต้องยิงประตูได้เยอะเลย เพราะว่า เขาสามารถจะเข้ามาเพิ่มหรือเสริมทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นยังไงอ่ะ ข้อที่ เจ็ด ครับ เขาบอกว่าแทนที่คุณจะทำแต่ exit interview exit interview คือมันจะเป็นการ interview ที่เวลาคนลาออกแล้วเราก็จะถามเขาว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณอยู่ในองค์กรเนี่ยคุณรักอะไรไม่รักอะไรนะครับบอกทำก็ได้ครับ exit interview ก็ทำไป แต่ปกติมันช้าเกินไปไงคือคนออกไปแล้ว บางทีคนเก่งออกไปแล้ว เราถึงค่อยรู้ว่าอ๋อเรามีวัฒนธรรมแบบนั้นแบบนี้ที่ทำให้คนเก่งเขาเขาอยู่ไม่ได้ เขาบอกให้ทำ entry interview เลย entry interview เนี่ยไม่ใช่ interview เพื่อเลือกเขาอย่างเดียวนะ interview เพื่อที่จะถามเขาว่าสำหรับเขาอ่ะเขาคิดว่า องค์กรควรจะปรับปรุงควรจะพัฒนาอย่างไง แน่นอนเขาอาจจะยังไม่เคยเข้ามา แต่เขาอาจจะมีมุมมองที่เป็น fresh idea ยังไม่ถูกกลืนเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะกล้าพูดกล้าทำหลาย ๆ เรื่อง แล้วถามเขาอย่างเช่นบอกทำไมคุณถึงมาสมัครงานที่นี่ทำไมไม่ไปที่อื่นใช่ปะทำไมคุณถึงเลือกทำงานที่นี่ คุณอาจจะเป็นโอ้โหเป็นโปรแกรมเมอร์ชั้นยอดเนี่ย คุณมี offer คุณมีคนจะดึงตัวคุณเข้ามาตั้งเยอะทำไมคุณถึงเลือกที่นี่ เนี่ยเป็นการทำให้เรารู้จักตัวเองนะครับ ถัดไปครับเขาบอกว่าเวลาตั้งคำถามเนี่ย อย่าตั้งเฉพาะแค่ว่าเออเอาหาคำตอบมา ตั้งไปถึงเรื่องของว่าคำถามคืออะไร เขาบอก ask for problem not solution คือบางทีเนี่ยคนมักจะวิ่งไปที่คำตอบไง ผมว่าต้องซื้อซอฟต์แวร์ใหม่ แต่ยังไม่ได้ไปรากของปัญหาจริงๆว่าไอ้การซื้อซอฟต์แวร์ใหม่มันไปตอบปัญหาอะไรหรอ อะไรคือปัญหา จริงๆปัญหามันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องซอฟต์แวร์ หรือซอฟต์แวร์อาจจะเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งที่จะมาตอบปัญหานี้ได้ แต่มันอาจจะเป็น short term long term เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน เปลี่ยนกระบวนการต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถามต้นตอสาเหตุของปัญหาด้วยนะ ถัดไปข้อที่เก้านะครับ เขาบอกว่าเลิกเลิกทำไอ้สิ่งที่เรียกว่า devil advocate ได้ละ อธิบายคำว่า devil advocate หลายที่ชอบทำครับ คือเขาจะตั้งคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่จะทำหน้าที่โต้แย้งความคิดเห็นของของคนส่วนใหญ่เขากลัวสิ่งที่เรียกว่า group think อ่า group think ก็คือคิดกันเป็นกลุ่มๆ แล้วก็เอออห่อหมกกันหมด เช่นผมบอกว่าออก product A หรือ product B ดี แล้วผมบอกว่าเออ A มันน่าจะดีนะ ทุกคนก็เฮมา A กันหมดนึกออกไหมไม่คิดกันเลย ก็อยากจะไม่มีใครอยากแปลกแยกเนี่ยก็ก็เลยมีแนวคิดบอกว่ามันต้องมีคนบางกลุ่มเนี่ย ถ้าผมบอกว่า A เขาก็ต้องโต้แย้งว่า B ดีกว่า A อย่างเงี้ยคือ Devil Advocate แต่ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าการทำแบบนี้มันไม่ work เพราะว่าไอ้คนที่โต้แย้งมันโต้แย้งตามหน้าที่มันไม่ได้รู้สึกว่า B ดีกว่า A จริงๆ มันก็พูดพูดออกมาพยายามจะเถียงเพราะเพราะถูกกำหนดบทบาทว่า B มันดีกว่า A ไง ทุกคนจะเอา A ฉันก็เลยต้องเอา B นะแต่เถียงไปแบบนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะเถียงจริงจังอ่ะนึกออกไหมครับ ก็เลยอ่ะทำหน้าที่ครบแล้วทุกคนก็ยังเลือก A อยู่ดี เขาบอกแทนที่จะทำ Devil Advocate เนี่ยให้หาคนที่คิดว่า B ดีกว่า A จริงๆ เลยเป็น minority อ่ะเป็นพวกเสียงส่วนน้อยอ่ะโหวตกันก็ได้ แล้วเอาคนกลุ่มนี้บอกให้มาพูดเลยว่าทำไมเขาถึงคิดว่า B ดีกว่า A จริงๆเขาบอกแบบนี้จะ work ครับ คือเราอาจจะอาจจะกลับ สุดท้ายเราจะเลือก A เหมือนเดิม หรือจะเปลี่ยนใจไปเลือก B ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเราจะได้ฟังความคิดเห็นที่มันครบถ้วนนะครับ แล้วข้อที่ สิบ นะเขาบอกว่าให้เรายอมรับคำวิจารณ์ คือบางที่เนี่ยโหถ้าวิจารณ์ไม่ได้เลยนะ เสียหน้ามาพูดแบบนี้แกโดนเล่น เราถึงได้ยินคำว่า psychological safety ไง คือมันต้องเปิดเวทีที่คนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำโดยที่ตัวเองไม่ต้องกลัวนะ psychological safety คือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยานะครับ ก็เขาบอกว่าเราถ้าเราอยากจะได้ไอเดียใหม่ๆ คุณต้องกล้าเปิดเวทีแบบนี้นะ คราวนี้ part สุดท้ายที่วันนี้อยากจะนำมาแชร์ แล้วก็สรุปหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการสร้าง original ก็คือไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองและเป็นคุณครู โอ้โห อันนี้ตรงกับผมมาก เพราะว่าผมเป็นทั้งคู่นะ ผมก็มีลูกชายลูกสาว แล้วผมก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ทำยังไงให้ลูกๆเราทำยังไงให้ลูกศิษย์เราเนี่ยเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำมีไอเดียใหม่ๆให้เกิดขึ้นอ่ะ ข้อแรกครับ เขาบอกว่า ให้เราลองถามเด็ก ว่า เฮ้ยปัญหาแบบนี้ role model ของคุณเนี่ยจะทำยังไง น่าสนใจนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหา ให้ให้เขาให้แทนที่จะบอกว่าเด็กจะทำยังไงบางทีเด็กก็นึกไม่ออกไง ให้นึกถึง role model ของเขาใครก็ได้ที่เป็น role model ของเขาอะนะครับมันอาจจะเป็นแม้กระทั่งเป็นตัวการ์ตูนก็ได้เป็นแบทแมนเนี่ย สมมุติปัญหาเจอแบบนี้อ่ะสมมุติผมยกตัวอย่างเล่นๆนะ โควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆลูกชายผมอะผมเพิ่น ช่วงเขาเรียนออนไลน์ใช่ไหมผมก็ทั้งทำงานอยู่ข้างๆเขานั่นแหละอาจารย์เขามี session คุยกันเรื่องนี้เลยนะว่าถ้าเป็นเธอเธอจะทำยังไงโควิด สิบเก้า เธอเสนออะไรบ้างโอ้มันมาก discuss กันแบบเต็มไปหมดเลยแต่ว่าถ้าจะถามในมุมนี้ก็คือ อ่ะสมมุติว่า ลูกผมชอบแบทแมนสมมุตินะแต่เขาไม่ได้ชอบแบทแมนนะ ผมก็จะถามบอกว่าเฮ้ย ถ้าอยากถ้าถ้าจะแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ถ้าถ้าหนูเป็นแบทแมนน่ะ หนูคิดว่าแบทแมนก็จะทำยังไงหรือไม่ต้องเป็นแบทแมนก็ได้ เออบอกว่าถ้าเรารู้ว่าแบทแมนเป็น role model เขาก็บอกว่าปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยคิดว่าแบทแมนจะแก้ไง บางคนเนี่ย role model อาจจะเป็นนักร้องบางคนอาจจะเป็นนักธุรกิจลองถามเขาแบบนี้เขาจะได้ไอเดียใหม่ๆคือจะเป็นไอเดียที่มันมันมันออกนอกกรอบที่เขาจะคิดอ่ะถ้าตัวเขาก็รู้สึกเขาไม่มีพลังเขาเขาคิดอะไรไม่ได้แต่พอเป็นแบทแมนนี่อีกมุมหนึ่งนะยกตัวอย่างนะครับ อันที่สองครับเขาบอกว่าให้เราพยายามเชื่อมโยงพฤติกรรมที่ดีกับ ความเป็นตัวตนของเขา ผมชอบข้อนี้มากเลยนะคืองี้เราเราอยากจะเสริมพฤติกรรมอันไหนเนี่ยให้เราใส่เข้าไปใน identity เขานะเขาบอกว่า แทนที่เราจะพูด ว่าหนูทำเรื่องนี้ดีนะ บอกหนูเป็นคนดีนึกออกไหม ถ้าบอกหนูมีน้ำใจนะ แทนที่พูดแค่นี้นะมัน general บอกว่าหนูเป็นคนมีน้ำใจ เพราะคำว่าคนมีน้ำใจเป็น character เขาเลย แล้วเขาจะทำอีกครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราพยายามใส่ character ที่เราต้องการให้เขาคิดสมมุติว่าเขาคิดอะไรใหม่ๆเจ๋งๆเนี่ยแทนที่จะบอกแค่ว่าเอ้ยความคิดเจ๋ง ให้เราบอกเลยหนูเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เออลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วเอาไปใช้กับลูกศิษย์หรือจะเป็นลูกจริงๆของเราก็ได้นะครับนะอ่ะมาดูอันถัดไปครับ ข้อสามนะเขาบอกว่าให้เราอธิบายว่าไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเขาเองนะมันส่งผลไปยังคนอื่นๆด้วยนะครับเพราะนั้นสมมุติว่าลูกพูดจาไม่ดีหรือลูกศิษย์พูดจาไม่ดีเนี่ยแทนที่จะพูดว่าเอ้ยพูดจาไม่ดีนะจบให้ให้พูดต่อว่าคุณคิดว่าพูดแบบนี้เพื่อนจะคิดยังไง พูดแบบนี้พี่จะคิดยังไงน้องจะคิดยังไงเอออย่างเงี้ยเขาจะเห็น consequence เขาจะเห็นผลลัพธ์นะ ถัดไปฮะข้อนี้ชอบมาก เขาบอกว่าให้เราเน้นเรื่องของ value มากกว่ากฎระเบียบ คือจริงๆกฎระเบียบเนี่ยหลายคนมีนะโอ้โหเซตเลยกฎ ยี่สิบ ข้อของบ้านกฎ ยี่สิบ ข้อของคลาสนะคือมีมันก็ดีแต่พอมันมีเยอะๆเข้านะกฎพวกนี้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกมันเยอะเกินไปอะไรที่มันเยอะนะคนก็จะมองข้ามมันมันมันเต็มไปหมดแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบคนก็ไม่ชอบอะนะครับพยายามสร้าง value ครับอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าคุยกันนะครับ value คือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นหลักการมันเป็น principle มันเป็นจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราปลูกฝังให้เขาอะแล้วต่อไปกฎไม่ต้องมีเลยนะข้อ ห้า ครับ สร้างสิ่งใหม่ๆ ที่มันมันเป็น part ที่เฉพาะเจาะจงแต่เอามารวมกันได้อ่ะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับเเทคนิคของอดัมแกรนเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำ Jigsaw Classroom Jigsaw Classroom อย่างเช่นเขาอยากจะศึกษาให้ให้เด็กศึกษาประวัติของเอเลนอร์รูสเวลล์นะเขาจะบอกแบบแบบนี้เลย คนนี้เนี่ยนะไปศึกษาชีวิตเธอตอนเด็ก คนนี้เนี่ยไปศึกษาชีวิตเธอตอนเป็นวัยรุ่น คนนี้ไปตอนที่เธอแบบเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิสตรี คนนี้ทำนู่นทำนี่ ทุกคนก็จะเจาะลงไป อันนี้คือเฉพาะเจาะจง แล้วคนเนี่ยก็จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็น part ที่ตัวเองไม่ได้ศึกษาไง เรื่องเด็กเนี่ยเราจะไปโอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ใช่ใช่ป่ะ เพราะเราไม่ได้ศึกษาเรื่องเด็กเราศึกษาตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเราก็จะรับฟังคนที่ ศึกษามาเรื่องเด็กนะ แล้วอย่างเงี้ย groupthink ก็จะไม่เกิด เพราะต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง groupthink ก็คือเอออห่อหมกไปตามเพื่อนๆอ่ะมันก็จะไม่เกิดนะ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับนะแล้วเขาบอกตั้งคำถามให้มันมันแหวกแนวด้วย เช่นเมื่อกี้ศึกษาประวัติของรูสเวลล์ตอนเด็ก ซึ่งเขาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย ลองถามคำถามประเภทที่ว่า คุณคิดว่าชีวิตเด็กของรูสเวลล์จะเปลี่ยนไปไหมถ้าเกิดเขาเกิดที่ประเทศจีน อย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าเขายังคงต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีอยู่ไหมนะครับ ผมว่าคงจะพอได้ไอเดียนะ หนังสือที่ชื่อว่า Original จากอดัมแกรนนะครับ เป็น professor ที่ผมตอนนี้กลายเป็นแฟนคลับนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานนะก็อ่านมาแล้ว สาม เล่มนะ Think Again นะครับ Give and Take แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งอ่านจบคือ Originals นะกำลังจะควานหาหนังสือเล่มอื่นๆของ Professor Adam Grant เข้าใจว่ายังมีอีก สอง เล่มนะครับ Option B เขียนกับแซนเบิร์กมั้งครับ ถ้าจำชื่อท่านไม่ผิดนะ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวลองลองลองไป search ดู search ใน Amazon แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ายังลังเลว่ายังไม่ซื้อเพราะว่ามันยังมีอีกหลายเล่มที่ดองอยู่นะ <laughs> ก็ก็เดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะอ่านแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.